วันนี้ก็เลยเกิดไอเดียอยากกินอาหารเกาหลี
จาจำยอง จาจามยอน
กูพูดตรงๆนะ กูไม่รู้ว่ากูต้องทำยังไงอ่ะ อืม โห อือหือ อือหือ อือหือ
เปิดสกิลโซ้ยมีดำ
อืมเธอกินดีๆสินี่ใหญ่มาก โอ้ยเธอ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับ GAMGY Channel เช่นเคยนะคะ เพิ่งตื่นนอนนะคะ แล้วแบบวันนี้มีแผนจะทำหลายๆอย่างมาก ก็เลยอ่ะอัด vlog สักหนึ่ง คือแกมไม่ได้ถ่ายแบบนี้มานานมากแล้วอะตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลตอนนู้นจำได้ปะแล้วก็แบบไม่ถ่ายเลย
เพราะว่าทำงานทุกวันทุกคนเข้าออฟฟิศทุกวันแบบไม่มีอะไรเลยไม่ได้ไปไหนเลยนึกออกใช่
ทีเนี้ยวันนี้ก็เลยรู้สึกแบบว่าอยากจะทำคอนเทนต์สักหนึ่ง คือเมื่อคืนนะแก้มไปดูคลิปกินแบบหลายช่องมาก เพื่อนก็ส่งมาเยอะมาก ส่งมาทุกแขนงอะอย่างอะไรนะ
ปลาหมึกนึ่งมะนาวจาจำเนียนอะไรสักอย่างที่มันเป็นอาหารเกาหลีอะทุกคน
แล้วเพื่อนบอกว่ามึงทำไมแบบกูชอบดูมึงกินอาหารนะเว้ยแต่แบบทำไมไม่เคยกินอาหารเกาหลีเลย วันนี้ก็เลยเกิดไอเดียอยากกินอาหารเกาหลี แต่ว่าจะสั่งร้านไหน เอาไงดีทุกคน รูบี้ก็ไม่ตื่น โอเค number one ส่วนอีตัวนี้เหรอ พอกันเลยค่ะท่านผู้ชม จะบอกว่าล่าสุดนะคะ search ใน Google แล้วว่าแบบอาหารเกาหลีมีร้านอะไรบ้าง แต่แกไปเจอร้านนึงเพื่อนแนะนำมาบอกอร่อยมากมึง ร้านชื่อจากึมซอง แต่ว่าหาไก่ทอดไม่เจอ น่าจะต้องสั่งสองเจ้านึกออกปะ
แต่อันนี้ก็จะสั่งจาจำยอนก่อนจาจังยอมจาจำยองจาจามยอนแล้วมันต่างกันยังไงอะสองอันเนี้ยเดี๋ยวโทรถามเพื่อนก่อนนะ
อีหวานโทรถามอีหวาน เคยกินแต่ว่าไม่เคยสั่งร้านนี้แต่อันนี้อันนี้แนะนำมา
เรื่องข้าวช้อนเหรอหรือไง
หวานหวานไอ้ร้านจากึมซองจาอะไรของมึงอะที่มึงเคยแนะนำมาอะไรอร่อยอะ
เออ จาจังเมีย
จาจังเมียนแล้วไอ้ที่คล้ายๆกับปลาผัดที่มึงกินอะไรนั่นน่ะอร่อยป่ะอ่ะแล้วแล้วแล้วอีกเมนูหนึ่งที่มันข้างๆมันเป็นเหมือนคล้ายๆต้มยำด้วยคืออะไร
จัมปงเมืองจัมปงก็อร่อย
จัมปงก็
จัมปงจะเป็นเหมือนแบบเป็นต้มซุปเผ็ดนิดนึงแบบแซ่บๆอ่ะ
อ๋อจัมปงอร่อยแล้วก็ที่ดำๆมันก็อร่อยใช่
เออจาจังเมียนคือ the best ละไอ้เหี้ยมันเป็น signature ที่ร้านคนละแบบมันเป็นซอส
แต่มันคนละอันคนละแบบกันเนาะ จาจำยอนกับจาจังยอนเหมือนกันปะ
จาจังมยอน
อืม
ไม่ต้องสั่งจาจังเมียนเดี๋ยวกูแคปไอ้นี่ให้
จาจังเมียนมันชื่อว่าจาจังยอนเมียนเมียนงี้
เมนู จาจังเมียน
อ่ะอ่ะส่งมาสิเออไปสั่งละแค่เนี้ยแคปมาด้วย
แป๊บนึงนะ
A few moments later.
อ่ะถือว่าจบก็คือเราก็จะสั่งมาทั้งหมดเลยเพราะอยากกินนะคะวันนี้สั่งแล้วนะคะเพื่อนๆจะบอกว่าสั่งมาแบบเจ็ดเมนูอ่ะ
มีจับปงหนึ่งมีจาจังยอนหนึ่งมีกันพุงกิเป็นไก่หนึ่งเจงบันจาจังหนึ่งกุนมันดูหนึ่งต๊อกบุกิหนึ่งชาชอนทังซูยุกหนึ่งโอ้โห
พันเจ็ดอุ้ยทำไมแพงจัง อยากกิน นี่หลังเนียนจังเลยอ่ะ ไม่ตื่นจริงเหรอ โอ้ใจใจใจ ทำไมไม่ตื่นวะ สั่งแล้วค่ะ รอ ระหว่างที่รออาหารนะคะ ยังไม่มาเลย อาบน้ำแล้วอะไรก็แล้วก็ยังไม่มาอีก โอเค ทีนี้เดี๋ยวจะมาแต่งหน้ากรุบกริบดีไหมกำลังคิดอยู่ว่าจะไปซื้อกางเกงในด้วยกับเสื้อในเพราะว่าหมดทุกคนหมดได้ยังไงวะกูงงว่ะอยู่ยังไงให้กางเกงในหมดหมายถึงว่าแบบหายอะ หายไปเรื่อยๆอะจะบอกว่าเมื่อคืนนะคะ กดสิวมาสองเม็ดนะคะ เห็นปะหนึ่งเม็ดกับสองเม็ดสองเม็ดเลย แต่ว่าตรงอื่นก็คือไม่มีสิวแล้วนะ ก็คือหน้าดีขึ้นเยอะมาก แต่พอสิวมันขึ้นเราก็ทนไม่ไหวเนาะเราก็ต้องมีความสะกิดน้องเขาออกมานะคะ ก็จะเป็นแบบรอยแดงนิดนึงแต่แป๊บนึงเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็ดีขึ้น ช่วงนี้นะคะ ที่สิวขึ้นแบบนี้นะ คือมันเกิดจากที่แบบเชื่อป่าวว่าหลายคนต้องเครียดเหมือนที่แก้มเครียดนี่แหละ เพราะว่าสถานการณ์โควิดเอยอะไรเอยแบบเออรู้สึกว่าแบบมันถาโถมมากนะคะ นอนไม่พอบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็สิวก็จะขึ้นตามความเครียดอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็แบบพยายามดูแลผิวหน้าอยู่เรื่อยๆค่ะทุกคน เพราะว่าไงรู้ป่ะร้านปิดไงคลินิกคลินิกคือไม่มีเปิดนะตอนเนี้ย อันนี้คือใสๆ clean clean เลยนะ คือหน้าแบบไม่ทำเลยเลย ก็จะไปเจอน้องคนนี้มา อันนี้เนี่ยมาแนะนำนะคะ เป็นแบบแบรนด์นี้ก็คือดังมากๆอยู่แล้วนะ แต่ว่าเราเพิ่งรู้สึกว่าเราใช้แล้วเราเฮ้ยมัน work ว่ะ ผิวมันดูฟูอ่ะ เนี่ยที่แนะนำตัวนี้คือที่มันจะมาพูดคือน้องคนนี้เลยค่ะทุกคน เป็นชื่อแบรนด์ว่า Yves Rocher Anti Age Global Super Serum นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวที่ช่วงที่ผ่านมาคือใช้มาบ่อยนะ ใช้ทุกวันเลยแหละ คือรู้สึกว่าแบบผิวมันดู มันดูเกลี้ยงขึ้นอ่ะ จะบอกว่าอันนี้มันพิเศษตรงที่ว่าน้องเขามีสองชั้นนะเว้ยทุกคน เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อนนะคะเพื่อนๆ มันจะมีชั้นใสๆใช่ป่ะ แล้วก็จะมีชั้นขุ่นๆ เห็นป่ะเนี่ย เนี่ยชั้นแรกนะคะก็จะเป็นชั้นของเซรั่มเข้มข้นนะคะ เป็นส่วนผสมที่มาจากบัตเนต้านะคะ อันนี้ก็คือคืออันนี้มันได้มาจากพืชนะคะ แล้วเขาก็มีผลวิจัยออกมาว่ามันจะแตกหน่อได้ในสภาวะแวดล้อมเร็วที่เลวร้ายที่สุดอะคือเหมือนกับว่าไม่ว่าจะอยู่ในสภาวะยังไงก็ตามแต่น้องก็จะไม่ตายนะคะ ก็คือพอเขาเอามาใส่ในเซรั่มตัวนี้ใช่ปะมันก็จะช่วยให้ผิวของเรามันมีความแบบกระตุ้นการสร้างเซลล์ใหม่ของผิวอะเออประมาณนี้ ส่วนอีกชั้นนึงนะคะ ก็จะเป็นชั้นของ oil oil booster มันเป็นโมเลกุล oil ที่เล็กที่สุดเล็กมากเล็กแบบเทียบเท่ากับน้ำมันธรรมชาติบนผิวอะไรเงี้ยมันก็จะซึมตัวเร็วแล้วก็ซึมได้ลึก อันนี้คือข้อดีเลยเนี่ยก่อนใช้นะคะเขาจะเขย่าสักหนึ่งนะคะ น้องก็จะผสมกันแล้วหลังจากนั้นก็หยดจะใช้เช้าเย็นเลยเพื่อนๆอันนี้นี่หยดเข้าไป นี่ แล้วก็วนๆที่หน้า นี่ใช้ก่อนแต่งหน้าก็ได้นะคะ อันนี้คือทาไปเสร็จใช่ไหมทุกคน มันจะไม่ทิ้งความมันบนใบหน้านะคะ คือมันจะซึมไปเลยกับผิว แล้วก็ระหว่างวันก็ไม่ทำให้หน้ามันด้วย เสร็จแล้วคือก็จะซึมไปแล้ว นางก็จะไม่ทิ้งความมันแล้ว แล้วก็ระหว่างวันก็จะไม่ทำให้หน้ามันขึ้นด้วย เผลอๆรู้สึกเหมือนคุมมันขึ้นมาหน่อยนึงด้วยนะคะ เพราะผิวเรามีความชุ่มชื้นมาก ไม่ต้องผลิตน้ำมันแล้วอะไรเงี้ย คือใช้มาสักพักนะสิ่งแรกที่รู้สึกได้คือเขารู้สึกแกรู้สึกว่าเขากู้หน้าเราได้นะคะ แบบทำให้ผิวเราดูแบบสุขภาพดีอะรู้สึกผิวแบบผิวแข็งแรง คือตัดสองเม็ดนี้ออกไปก่อนนะสองเม็ดนี้คือเมื่อวานทำพิษนะคะปะตัวอื่นก็จะไม่มีปัญหาแล้ว รู้สึกผิวมันดูฟูขึ้น แล้วก็จริงๆถือว่าเป็น item ประจำประจำตัวที่อยากจะแนะนำต่อให้ทุกคนได้ลองใช้นะคะ หน้านะคะวันนี้ไปแบบเบาเลย เพราะว่าไม่ต้องแต่งหน้าหนักมากเนาะแบบสวยๆเบาๆได้ปะแค่แบบผิวๆงานๆผิวเงี้ย พอ โอ้ยหิวข้าวมากเลยอะอาหารมาถึงแล้วอ่ะต้องรีบแล้วอ่ะ ทาลิปนะคะ เป็นเบอร์ห้า ใสๆพอ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ใส่ตุ้มหูสักหนึ่งกระดุก ไปพร้อมกินอาหารเกาหลีกันแล้วค่ะ ลาพ่อเธออยู่หน้าวันนี
ป๊าป๊าเปิดพัดล้มให้ใช่ไหมครับ
โอ้โห แอร์เย็นสวยๆเลยดิพัดลมด้วยจ่อด้วย เธอลุกดิ เธอหิวข้าว ลุกดิ เร็ว โอ้ไม่อยากตื่นเลยใช่ไหมครับลูก ลุกมาดีเธอลุกมาพ่อเล่นแต่คอมพ่อเล่นแต่คอม นี่นะคะ อาหารมาถึงแล้ว วันนี้กิน location ใหม่เหรอ
ใช่
สวนของใคร
สวนอังกฤษคุณย่า
<laughs> สวนใครนะ
สวนอังกฤษ
โอ้ยกลิ่นมันคลุ้งออกมาเลยเนาะ
ต้องเอาอันนี้ออก
อุ้ยมีกิมจิด้วย
ต้องเอาอันนี้ออก
อ่ะเอานี้ออกก่อน เอาสวนคุณย่าออกก่อน มันมาแล้ว มันมาแล้ว อีตัวป่วน
อาหารเกาหลีไปกินอยู่ทะเลทราย
<laughs> ร้อนชิบหาย เธอทำไมแดดส่องขนาดเนี้ย อ่ะ อันนี้น่าจะของอันนี้ เจงบัน เฮ้ยเธอเขาทำไม่เป็นเธอ เธอแบบนึง กูพูดตรงๆนะ กูไม่รู้ว่ากูต้องทำยังไงอะ
จาจัง จาจัง จาจังนี่ เจงบัน จัมปง
โทรหาหวานได้ไหม
อันนี้พาไปดูสวนส่วนตัวของหมูยอคุณย่าทำไว้ให้ ก็จะมาฉี่ตรงนี้ทุกวัน อ่ะไปไหนละ ว้าว
จาจังคืออันนี้เธอ อันนี้จาจัง
จาจังสีดำไง
ใช่แบบหนึ่ง จัมปง
จับปงอันนี้
จัมปงคืออันนี้ นี่ นี่จัมปง
อืม
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ ต่อมาเป็นอันนี้ จาจัง เพื่อนบอกว่าอันนี้ทีเด็ดเลยรู้รู้ไหมใครบอก
ใครบอก
อีหมูหวาน
หมูหวานที่เป็นพี่สาวหมูยอเหรอ
ไม่ใช่ เธอกินล่าสุดเมื่อไหร่ไอ้นะ จาจังน่ะ
กินที่ร้านเกาหลี
ใช่ นานมากหลายปีแล้วนะที่ไม่ได้กินอะเนาะ
ร้านเกาหลีปากซอย
โอ้ยเธอ เวอร์ปะ
อืม
อ่ะ ต่อไปเจงบัน อุ้ย ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
เจียงบางนี่เป็นเหมือนซีฟู้ดเปล่า
ไม่แต่น้ำคนละแบบนะ อันนี้มันเหลวๆอะ
น้ำเหมือนกัน
น้ำเหลวๆในน้ำเข้มข้นดูดิ
น้ำเหมือนกัน
อย่าเถียง
ต่อมานะคะ
อันนี้เรียกว่าอะไร
ต๊อกบกกิ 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 ต๊อกบกกิ
กินเกาหลีก็นึกถึงผู้หญิงเกาหลีนะ
จินตนาการอะไรของมึง
หมินอยากขึ้นมาเหรอเอาป๊าป๊าเดี๋ยวป๊าป๊าอุ้มนะป๊าป๊าอุ้มนะต้องร้อง อันนี้อ่านั่งนู้นสิอ่ะหนูขึ้นไป อ้าววิ่งไปนู่นละ อืมเอาไปแอบไปกินจาจ้างเหมียงมาหรือเปล่าเนี่ยหน้าดำหมดเลยฮะฮะหน้าดำหมดเลยแอบไปกินเหรอ
นี่ ชิมก่อนคำนึงแล้วกันมา ขอชิม อือหือ ต่อมา อืม เธอหอมมาก บี้ช่วยทำหน่อย
เขาทำไม่เป็นเธอทำ
เธอพัดลมมาเพิ่มได้ป่ะร้อนมากเลยอ่ะ
ก็บอกว่าสวนอังกฤษ
มันร้อนน่ะ
แต่อากาศดูไบคุณย่าผสมผสานอย่างลงตัว
นี่ เธอดู อืม โห โอ้โห เธอดิมันมีกิมจิมาให้ด้วย นี่เขาไม่ได้สั่งอ่ะเนี่ย เขาน่าจะให้ฟรีป่ะ
แถมมันต้องของคู่กันอยู่แล้ว
อ๋อ แบบเป็นเครื่องเคียงเงี้ยหรอ
ใช่
อันนี้กินไงอ่ะ
กิน
จุ่มนี่หรอ เหลือนี่ของอันนี้วะ ใช่ น้ำจิ้มอันนี้ชิมก่อน
ไม่น่าใช่นะ
ก็อันนี้ก็เนี่ยเนี่ยสามอันเนี้ย อืม จิ้ม
กลัวมัว
กินแล้วนะเธอไม่ต้องแหละนะ มานี่ดูนี่เขาจะกินอันนี้ก่อน กินยังไงวะเธอมันคำใหญ่จัดเลยอ่ะ อือหือ หืม ต้มจืด
อืม
ดูดิดีมาก มากินปลาไอ้ไก่ อือหือ เธอ
อยากกินมั่งเส้นเป็นไง
เกาหลีอ่ะ
เกาหลี
อือหือ
อันอื่นมั้งดิ
ไปเย็นๆจ้ะ เอาไปอะไรต่อ อ่ะ กินนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ปลาเส้นเหรอ ฮะ อันกินคู่กันงี้ ใช่ไหม อือหือ อือหือ หนุบหนับ อือหือ
อืม
เอารสน้ำก่อน อือหือ ดีมาก ขอชิมนิดหน่อย อือหือ อือหือ ปลาหมึก อือหือ
อืม
โอ้ยอันนี้อร่อยอ่ะ กัดลองอ่ะ ต้องจุ่มปะ
อะไรนะ
หืม เข้ากันมาก
รสชาติมันเป็นแบบไหนอะไม่พูดเลยเลย
แบบ อันนี้มันเป็นอันนั้นไก่มันนุ่มซอสมันหวานสามรสอะส่วนเนี้ยอร่อยอยู่แล้วอะ
รสชาติเป็นแบบไหนเผื่อคนไม่เคยกิน
หวานหวานเค็มๆอร่อยอะไม่รู้อธิบายไม่ถูกแต่เธอค่อยอธิบายส่วนเนี้ยมันจะแบบต้มยำนิดๆแต่ว่าไม่เผ็ดเท่าต้มยำเป็นแบบว่า โอ้ย
GAMGY
อืม มาตาเธอบ้างอันนี้คืออีกอันที่เขาที่เขายังไม่ได้กินใช่
ใช่อันนี้เป็นเหมือนซีฟู้ด เฮ้ยเส้นมันหนึบมาก ชิบหายละ เนี่ย
โหย
มันหนึบมากแต่เส้นเหนียวหนุบเขาว่ามันอร่อยคำแรก
เออ
ชื่อว่าอะไรนะ
เออ จะเออเออไม่รู้ อืม
อือหือ
เป็นยังไง
หัวปลาหมึก
รู้สึกไงมั่ง
อือหือ
ดีป่ะ
อิ่มเลยคำเดียว อิ่ม
<laughs>
พอ ไม่ต้องกินละ เพื่อนจะกินห้าคนที่บ้าน เดี๋ยวแม่มากินต่อคนละคำ
เธอ
เยอะมากอีกคำหนึ่งดีกว่า
จะได้รู้รสชาติว่ามันต่างกับจาจำเหนียนยังไง
คิดว่ามันน่าจะเหมือนกันนะ
จาจำยอนเอ้ยจาจำมอน
อ่ะ
จาจังเหมียนไอจาจังบังอะไรไม่รู้
มันเรียก แล้วทำไมเพื่อนไอ้ไอหวานเรียก
จีจังบัง
จาจำมอนนะ
โอ้โหไอ้ไอ้หวานเนี่ยจ้าจังหมอน ชิบหาย
ไหนเราดีเป็นไง
อันนี้รู้สึกว่าจะเข้มข้นกว่า
ใช่อันนี้อร่อยเห็นป่ะมันคนละน้ำกันเนี่ยคนละบ่อ
อันนี้มันเข้มข้นเข้มข้นกว่านะแต่ว่าน้ำรสชาติเดียวกัน
อืมต้องคำใหญ่ๆหน่อย
จาจังเหมียน
จาจังหมอน อืมเธอกินดีๆสิ
อืม
ผักดำเลย กัดเคี้ยวแบบ
สู้ตาย
สู้ตายนะ
วันนี้ต้องกินอันนี้ให้หมดวันนี้ต้องกินอันนี้ให้หมดวันนี้ต้องกินอันนี้ให้หมดไป
เออ นี่ใหญ่มาก เนี่ย อืม
อืม อืม นี่ถ้าไม่ฝึกมาก่อนจะทำไม่ได้นะ skill เนี่ย
แล้วดูหน้ามึงเปื้อนขนาดนี้ฝึกยังไง
skill โซยหมี่ดำ
ทำไมพูดอย่างนั้นนะ
ก็กินมาบ่อยแล้วนะ
กินหมี่ดำ
แต่กินโซยหมี่ดำเมื่อกี้เธอบอกว่ากินแล้วปากดำ
อืม
ก็ไม่แปลก
ทำไม
แต่บางคนกินแล้วอย่างอื่นดำกูว่าแปลก
เธอ
อืม
ทุลึ่ง
เอ้าตัวดำไง
เธอทำไมเธอไม่กินอะไรเลยเนี่ยโอ้โหเกี๊ยวทรงเกี๊ยวซ่า
อันนี้ไม่กี้กินนี่ละ
อันนี้กับอันนี้ต่างกันไง
กินก่อน
เนี่ยความหาทำนะสั่งอาหารเกาหลีมากินบ้านแล้วดูอากาศด้วย
เขาเรียกอะไรเหมือนคล้ายๆผัดเปรี้ยวหวาน
อืม
อืม
แล้วอันเนี้ยเหมือนอะไร
อันนี้เหมือนปลาสามรส
โอ้โห สรุปอาหารเกาหลีเขาจบ
เออแปลไปซะไม่น่ากินเลยเดี๋ยวไม่ตื่นเต้น
เออดี เขาเป็นเมนูเกาหลีมาแปลสามรสปลาสามรสอะไร
เอาใหม่เอาใหม่ อือหือ
ยังไง
ปลาสามรสจริงๆ
ปลาสามรสจริง ๆ
<laughs> อันนี้โตโบกิ มันเธอมันของแท้ด้วยมันหนึบมากเธอลองกิน
ตกโบกิ เดี๋ยวเผื่อบางคนไม่เคยกินตกโบกิก็คือม้วนๆอย่างเดียวเลยไม่มีอะไรเลยแป้งหนึบ
อืมเขากินแทนข้าวของที่ไทยปะสมมติถ้าที่ไทยก็คือข้าวสวยแต่อันนี้ก็คือของเขาเป็นอันนี้
ๆอืม อืม อืมไม่ใช่เขาก็กินข้าวเหมือนกันตอนเกาหลีอ่ะ มึงนี่มันมั่วจริง เปิด skill
ไป
โซยมีดำ
<laughs>
ทำอะไรวะ
มึงอาหารเกาหลีไม่แพงเลยกลายเป็นโซยเซยอะไรเนี่ยโซยหมี่ดำอะไร
ก็คือการ์ตูนญี่ปุ่นมันจะต้องชอบมีพลังอะไรแบบนี้ไง
เออเขามีพลังอะไร
นี่ก็ โซยมีดำเปิด skill คือต้องต้องมีจริงๆนะ skill นะคนไทยมันกินยาก
ไหน
ต้องฝึกมาก่อนต้องดูต้องดูด้วย
เธอดูอะไรอ่ะ
ว่าใช่หมี่ดำหรือเปล่าไง
เออไป
จัดไป skill โซยมีดำ
<laughs> ตะเกียบไม่เข้าปาก <laughs> โอ้ยเธอ
อือหือ
มาอร่อยจริงๆใช่ไหมไม่ได้โกหกใช่ไหม
อืมแล้วตามมาแล้วปลาหมึก
อืม
อืมกุ้งนี่
อือหือ
อืมอิ่ม
กินก่อนเดี๋ยว
พอ อิ่มเลย
คือแก้มอยากรู้อย่างหนึ่งทุกคนคือคนเกาหลีอะที่แกไปดูช่องมาใช่เมื่อคืนอะเขากินแบบเนี้ยทั้งจานหมดอะผู้หญิงตัวเล็กๆอะทำได้ไง
มันมันมันจะแปลกตรงไหนวะกินทั้งจาน
มันกินมันกินมันกินถ้วยที่เธอกินอะเขากินหมด
กูจะกินทั้งคืน
ทะลึ่ง
อะไร
ตลกแล้ว
อ่ะอันนี้ ต้มยำกุ้ง
ไม่ใช่ มันชื่อว่า
เจงบง
เจนบัน
เออ
อืม
หืม
เป็นไงนี่เป็นไงสดน้ำเผ็ดเหรอ
เผ็ด ไม่เผ็ดหรอกแต่กินเผ็ดไม่ค่อยไม่ค่อยได้
อ่าไม่ได้
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไม่ได้เลย
มาแต่จังมีออกออก
จาจังมีออกออก
จานจ้าเลยนะ
แต่จังอะไรก็ไม่รู้ไงกูเรียกไม่เป็น อืม อร่อย อร่อยอ่ะ ตั้งแต่เครื่องเคียงอร่อยเลย อืม
อืมกรึบๆเลยอ่ะ
อืมหนึ่งฮะ
อ่า
ตามไม่นี่สอง
อืม
แล้วก็นี้ตาม
อืม
ในตับจบ
อืม
ดี อืม อืม อือหือ
เป็นอะไร
มันลงตัว
มันลงตัว
อืมพักก่อน อิ่มอ่ะ
ขออีกคำหนึ่ง
อืม อืม เป็นไงบ้างอิ่มปะ <laughs> ทำไมมันเหมือนมันไม่ยุบเลยดีถ้วยอ่ะ
สู้ตาย วันนี้ต้องกินอันนี้ให้หมดวันนี้ต้องกินอันนี้ให้หมดวันนี้ต้องกินอันนี้ให้หมด
มันอิ่มอะเนาะมันแน่นอะ ทุกคนคะไม่สามารถไปต่อได้แล้วจริงๆเมนูข้างหลังกินไม่หมดอิ่มมากเป็นยังไงคะอาหารเกาหลีวันนี้
อิ่มอร่อย
หืม
มากแล้วเมื่อไหร่เมื่อไหร่
เมื่อไหร่เลย
เมื่อไหร่คลินิกจะเปิดหน้ากูด้วย
เออ
กล้องก็เสื่อมชัด นี่ต้องไปหาหมอแบบมีหมออันนี้ปะ
หมออะไร
หมอที่เขาแบบไม่ต้องเปิดคลินิกอะ
ไม่มีมันผิดกฎหมาย
หมอนวด นวดตัวเฉยเลย
โอ้ ใครแอบไปกินหน้ายังเลอะอยู่เลยใครแอบไปกินจาจังเหนียงใครแอบไปกินจาจังเหนียงหน้ายังดำๆอยู่เลย
วิดีโอนี้นะคะต้องลากันไปก่อนนะคะอยากให้กินอะไรอีกก็คอมเมนต์มานะคะปกติจะกินตอนดึกแต่ตอนนี้กินกลางวันเดี๋ยวจะมาแบบกลางวันบ่อยๆละทุกคนแบบ request มาเยอะมากเลยบอกว่าทุกๆมื้ออยากให้ถ่ายแม่งทุกมื้อเลย
ได้
อยากกินอะไรเมนต์มา วันนี้ต้องลาแล้วค่ะเจอกันใหม่วิดีโอหน้า
ใครที่เป็นหมออย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ
เมนว่าอะไร
อ้าวก็หมอหน้าไงแบบเปิด
เขาไม่เปิดเป็นพรกฉุกเฉิน
ก็เดี๋ยวไปทำที่บ้านก็ได้
นี่นี่ บ๊ายบาย